ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ Alpha Acoustic นะครับแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core นะครับจอ ทู เค นะครับติดตั้งพร้อมหน้ากากเกรด A เข้ารูปสวยงามนะครับนี่ สุดยอดมากนะครับแล้วก็ใช้ชุด แคนบัส ตรงรุ่นนะครับติดตั้งแล้วระบบเดิมรถใช้งานได้เช่น เพิ่มลดเสียงนะครับที่พวงมาลัยนะครับรับสายวางสายได้หมดนะครับเดินหน้าถอยหลังเพลงนะครับหรือว่าซอสเลือกโหมดได้นะครับช่องต่อ ยู เอส บี เดิมนะครับ สองพอร์ตนะครับที่อยู่ตรงกลางคอนโซลเนี่ยใช้งานได้นะครับตัวนี้ ครบเลยนะครับตัวนี้ในการใช้งานนะครับกล้องหลังเดิมนะครับใช้งานได้นะนี่ ครับแล้วก็เส้นเลี้ยวเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับมีเส้นบอกระยะด้วยนะครับแล้วก็สามารถแตะ ที่จอนะครับเลือกมุมกล้องได้ นะครับสามระดับเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ กล้องเลนวอชนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้าย อ่าโชว์ภาพกล้องด้านซ้ายนะครับ กดที่ปลายก้านนะครับ นี่โชว์ภาพกล้อง ด้านซ้ายนะครับ ฟังก์ชันระบบแอร์นะครับโชว์บนจอนี่ครับโชว์ถูกฝั่งด้วยนะครับ โชว์ถูกฝั่ง อ่า นะครับตัวนี้ก็โชว์พัดลมแล้วก็โชว์อุณหภูมิ ครบเลยนะครับ ฟังก์ชันเดิมของรถหรือว่าระบบเดิมรถเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูที่ Car Setting ได้นะครับ แตะเข้ามานะครับแล้วก็ดูอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะต่างๆนะครับดูค่า Setting ของระบบรถต่างๆนะครับดูได้ที่ Car Setting นะครับตัวนี้ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับเราก็แตะเข้ามานะครับใช้งานระบบ เอฟ เอ็ม ได้ นะครับนี่ ใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไฟล์ภาพหรือไฟล์เพลงนะครับที่จะเสียบต่อทางช่อง ยู เอส บี ก็สามารถที่จะแตะเข้ามาใช้งานได้หากโหลดเป็นเพลงมาเสียบต่อแล้วก็แตะเข้ามาที่เพลง สามารถค้นหาเพลงจากแหล่งที่จะเก็บได้นะครับหรือโหลดเป็นวิดีโอมาอ่าก็แตะเข้ามานะครับที่จะดูภาพวิดีโอจากแหล่งที่จะเก็บได้นะครับตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับเราก็แตะเข้ามา เชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ ตัวนี้ อ่าก็จะชื่อ Alpha Acoustic นะครับรหัสศูนย์สี่ตัวหากเชื่อมต่อแล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับโดยที่มีไมค์บลูทูธนะครับติดไว้ด้านบนเหนือกระจกมองหลังนะครับรับเสียงของเราได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนผ่านทางบลูทูธได้ก็แตะมาที่แตะมาที่เพลงบลูทูธ นะครับก็จะสามารถเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับตัวจอสามารถเชื่อมต่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้นะครับเข้ามาที่ Phone Link สามารถแตะ เข้ามาเชื่อมต่อได้เลยนะตัวนี้ นี่นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับแบบเสียบสายหรือแบบไร้สายนะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้เราก็เช็คเวลาให้ตรงใส่บัญชี Gmail ให้เรียบร้อยนะครับอัปเดตแอปต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถแตะเข้ามาใช้งานแอป ได้เลยนะตัวนี้นี่ ตัวนี้การประมวลผลก็รวดเร็วทันใจนะครับแตะเข้ามา ใช้งานได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับ เร็วมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแตะเข้ามาใช้งานระบบนำทางเป็นของ Google Map แตะเข้ามานะครับ สามารถค้นหาเส้นทางด้วยการพิมพ์หรือสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เช่น สระบุรีนะครับ แตะเข้ามา แตะเข้ามา อ่าก็จะสามารถเริ่มต้นการใช้งานนำทางได้ แบบแม่นยำแบบนี้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไปตามทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
อ่าใช้งานสองแอปนะครับ แตะสี่เหลี่ยมอ่าแตะที่หัวแอป แบ่งจอ แล้วก็แตะ YouTube ใช้งานแอปนำทางฝั่งหนึ่งได้ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ รูดมาเลยแอปเดียว ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ก็จะมีตัว Equalizer นะครับ ปรับแต่งเสียงตัวนี้ อ่าเลือกเป็น สี่ Channel ปรับ Equalizer ได้นะครับ ตัวนี้ปรับ Fader Balance ได้ ปรับระบบเสียงที่ต้องการจะใช้งานนะครับ เช่นโหมดฟังเพลงนะครับ อันนี้จุดตัดความถี่ของลำโพงแต่ละ Channel ได้นะครับ ตัวนี้ตั้ง Time Limit หรือว่าหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละ Channel ได้นะครับ ต้องขึ้นปิดจอรูดลงมานะครับ แล้วก็แตะปิดจอได้นะครับ นี่ ถือว่าครบมากนะครับ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะได้จอ Android ที่ติดตั้งตรงรุ่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงระบบสายของเดิมรถ แล้วก็ระบบของรถเนี่ยใช้งานได้ครบนะครับ ติดตั้งจากนายช่างชำนาญการนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะครับ